สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาทัวร์สวนดอกเยอบิล่าของเรานะคะ ว่ามีสีอะไรบ้างแล้วเราขายยังไงกันนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะเป็นแปลงเยอบิล่าของเรานะคะ เราชำไว้ในถุงนะคะ หรือปลูกไว้ในถุงดำนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสีแรกกันเลยนะคะ เป็นสีส้มนะคะ ตัวนี้เขาเรียกว่าสีส้มไส้เขียวนะคะ สวยมากนะคะ บานใหญ่มากนะคะ เกือบเท่าฝ่ามือเราเลยนะคะ มาสีที่สองนะคะ สีตัวนี้นะคะ ถ้าปลูกในอากาศร้อนนะคะ ก็จะเป็นสีขาวแล้วก็ข้างในจะเป็นสีชมพูนะคะ แต่ว่าสีจะจางนะคะ แต่ถ้าเราปลูกในอากาศเย็นนะคะ สีข้างในจะเข้มกว่าตัวนี้นะคะ ตรงนี้เราปลูกร้อนนะคะ ก็เลยสีจางๆนะคะ นี่นะคะ สีจางนะคะ เพราะเราปลูกในอากาศร้อนนะคะ มันก็จะสีจางแล้วก็สีขาวจะเยอะกว่าสีชมพูนะคะ แต่ถ้าเราปลูกในอากาศเย็นนะคะ ข้างในจะเป็นสีบานเย็นทั้งหมดเลยนะคะ แบบนี้นะคะ ตัวนี้เขาเรียกว่าสีเลดี้นะคะ ดอกเยอบิล่าเลดี้นะคะ นี่นะคะ บานเต็มสวนเลยนะคะทุกคนสีต่อไปนะคะที่สวนของเรามีนะคะ คือสีครีมนะคะทุกคนออกจะเป็นสีส้มๆนะคะ หรือสีโอรสนะคะ สวยมากนะคะ บานใหญ่มากค่ะ เท่าฝ่ามือเลยนะคะ นี่นะคะ บานกันเต็มเลยนะคะ แถวยาวเลยนะคะ ถ้าเราเก็บดอกขายนะคะ ก็อยู่ที่ดอกละสามบาทนะคะเรามาดูสีต่อไปนะคะ สีนี้นะคะ ตอนบานนะคะ จะเป็นสีแดงส้มๆแบบนี้นะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ตอนนี้ยังอ่อนอยู่นะคะ ยังไม่บานเต็มที่นะคะ เดี๋ยวเราไปพาไปดูสีที่บานเต็มที่นะคะ ว่าจะสวยขนาดไหนนะคะ นี่นะคะ เป็นดอกที่บานเต็มที่นะคะ อันนี้คือบานแบบแก่มากแล้วนะคะ ถ้าเป็นตอนที่เป็นกลางๆวัยรุ่นวัยรุ่นนะคะ สีจะสวยกว่านี้นะคะ อันนี้เป็นวัยแก่แล้วนะคะ ขอบขอบก็จะเป็นสีขาวนะคะ แต่ถ้ายังอ่อนกว่านี้นะคะ ขอบขอบจะเป็นสีแดงค่ะ แล้วก็ข้างในจะเป็นสีออกส้มๆแดงๆนะคะ สวยมากนะคะ เดี๋ยวขึ้นภาพข้างบนให้นะคะต้นนี้ยังอ่อนๆอยู่นะคะ แต่ก็สวยมากนะคะทุกคน สีต่อไปที่ทางสวนของเรามีนะคะ ก็คือสีขาวค่ะ อันนี้เป็นดอกสีขาวนะคะ นี่บานเต็มที่แล้วนะคะ หรือว่าแก่แล้วนะคะ ข้างในก็จะเป็นสีขาวค่ะ แต่ถ้ายังอ่อนอยู่นะคะ ข้างในก็จะเป็นสีดำนะคะ เขาเรียกตัวนี้ว่าสีขาวไส้ดำค่ะ อันนี้นะ ค่ะมี แมลงมากินนะคะทำให้ใบกลีบดอกไม่สวยนะคะเดี๋ยวเราไปหากลีบดอกสวยๆกันนะคะ นี่นะคะเป็นกลีบดอกที่ยังสวยอยู่นะคะยังอ่อนนะคะยังแตกดอกไม่เต็มที่นะคะยังบานไม่เต็มที่นะคะ สีขาวนะคะ นี่ยังตุมดอกนะคะ เวลาตุมดอกนะคะสีขาวก็จะออก กลีบดอกคล้ายๆสีเหลืองนะคะเวลาส่งลูกค้านะคะลูกค้าก็จะงงว่าเอ๊ะทำไมสั่งสีขาวแต่ว่าได้สีเหลืองนะคะอันนี้แจ้งให้ทราบนะคะว่า ตอนยังอ่อนๆดอกยังบานไม่เต็มที่นะคะก็จะเป็นสี ออกสีจะเหลืองๆนะคะแต่ถ้าบานเต็มที่แล้วก็จะเป็นสีขาวนะคะ นี่นะคะสีขาวนะคะไม่ใช่สีเหลืองนะคะแต่บานเต็มที่จะเป็นสีขาวค่ะ เรามาดูสีต่อไปกันเลยนะคะสีต่อไปนี้นะคะเขาเรียกว่าชมพูหวานนะคะทุกคน นี่นะคะสวยมากนะคะเป็นสีชมพูหวานข้างในเป็นไส้สีเขียวนะคะขอบๆจะเป็นสีชมพูนะคะ นี่นะคะบานสวยมากนะคะสีชมพูนะคะไปตกแต่งหน้าบ้านและนี้นะคะก็เป็นอีกสีหนึ่งของเรานะคะนี่เป็นสีบานเย็นนะคะสีเข้มสดใสมากค่ะทุกคนสวยมากเลยนะคะข้างในจะเป็นสี เหลืองหรือว่าเขาเรียกว่าไส้เขียวนะคะ สวยมากนะคะสีบานเย็นค่ะ การขายของเรานะคะเราจะขายแบบนี้นะคะเราจะส่งทั้งถุงแบบนี้เลยนะคะราคาอยู่ที่ต้นละ หกสิบถึงแปดสิบ บาทนะคะ ไม่รวมจัดส่งนะคะสวยมากนะคะทุกคน นี่นะคะรอไปบานที่บ้านลูกค้านะคะ นี่นะคะเราจะขายแบบยกถุงแบบนี้ไปเลยนะคะสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่รวมจัดส่งนะคะ และนี้ก็เป็นอีกสีหนึ่งค่ะที่เรามีในสวนนะคะ ดอกนี้ก็เป็นอีกสีหนึ่งที่หลงมาในสวนของเรานะคะสวยมากนะคะเก็บดอกสำหรับวันนี้นะคะเราก็ลาไปก่อนนะคะแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ